พ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะ มาตามตามนัดเนาะค่ะเนาะอาจารย์เอนะคะเมื่อนี้ก็นัดบ่อย สวัสดีอาจารย์เอนะคะ
ครับผม
ก็ว่างพอดีนะจ๊ะเนาะ FC ให้ตามสูตรคำนวณจ้ะ
อ๋อครับครับ
ที่ว่าแปดงวดใช่ไหมเซียน รอบนี้
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
โอ้คนโทรหาหลายไหมครับ
อืม
แม่นโทรมาหาผมกันหลายผมว่ามื้ออื่นผมก็เลยว่ามื้ออื่นคันโทรสดนี่คือ คือโทรมาหาผมมื้ออื่นผมค่อยสินั่นสะดอกแต่ว่าทานช่องเพิ่นอยู่สะดอกแล้วคันแล้วนั่นก็ค่อยติดตามช่องเพิ่นสะดอกผมก็เลยวางที่
อ๋อ
โอ้สายไหมเลยบอกครับเซียน
อืมสายใหม่
สายไหมเลย
อาจารย์เอ อาจารย์เอกำลังดังค่ะคัน
โอ้กำลังดังครับตอนนี้
แม่นได้ตามแต่แปดงวดขึ้นหลังแห้งสีดังอาจารย์
แม่นอยู่คันแม่นปีกายนี่เนาะเพราะปีนี้มันก็เข้าอยู่ดอกแต่ว่า
จ้าแม่น
มันแล้วแต่โชคบุญวาสนาคือว่าล่ะเพราะว่าเฮ็ดมันก็เข้าอยู่แต่ว่าเฮาหักซื้อบ่ถือซื่อ
ค่ะ จังว่าได้พอกันถือว่าสีเขาอยู่ดอกข้างวดเนี่ย
อืม ว่าอยู่ซั่นล่ะคิดว่าซั่นล่ะ
ฝันดีว่าจารย์งวดเนี่ย
โอ้ยเมื่อคืนก็ฝันดีอยู่เดะฝันว่าได้เงินแหมเงิน
ฝันว่างได้ก็ค่ะ
ฝันว่าได้เงิน
ได้เงินได้ทอง
แม่นฝันว่าได้เงินย่างไปไสก็ได้ได้แต่เงิน เงินก็เป็นเงินเหรียญ10
เงินเหรียญสิบ
แม่น
อืมฝันดีค่ะค่ะฝันเงินเหรียญสิบบาทนี้ สูตรคำนวณเฮ้านี่ก็คือเฮ็ดแล้วเนาะค่ะเนาะ
เฮ็ดเฮ็ดแล้วล่ะครับเฮ็ดแล้วแล้ว
ค่ะหลังจากเฮ็ดสูตรพ่อเฮ็ดสูตรออกมาก็คือฝันได้ได้เงินโหลด
ได้เงินแม่น
ได้จักบาทจ้าในความฝัน
ในความฝันน่ะบ่เนี่ยมันมันได้เฮ็ดละ10บาท10บาทสามหม้องสามเที่ย
อืมในความฝันหันบาทนี้มาเบิ่งเลขสูตรว่าคล้องจองกับฝันบอเนาะ
แม่น แม่น
เลขสูตรนี้ได้ตัวใดมาค่ะ
มันเหลือแปดแปดศูนย์
อันนี้บนหรือล่างครับเซียนครับ
บนหรือล่างจ้ะ
อันนี้ก็คือเลขตัวเลขหลักแปดนี่เน้นบน
บนเนาะค่ะ
บน
มีเลขวิ่งบ่จ้ะ
เลขวิ่งกับแปดกับหนึ่งตัวเก่า
วิ่งแปดกับหนึ่งมาบนเนาะค่ะเน้นวงเล็บไว้ว่าบนเนาะ
แม่น
ซื้อล่างน้ำได้บ่ค่ะเนี่ย
ได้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 อีกก็เฮาก็ซื้อหน่อยเอาเฮาก็อย่าประมาทเพราะว่าเลขมันมีเข้ามีออก
ค่ะ
มันมีบนมีล่างมันมีตัวกลับตัวแปรมันก็ธรรมดา มันบ่มีผู้ใดเป็นอะไอ้ฮู้จักอยู่ในอันนั้นเบิดร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ดอกเนาะแม่นบ่
แมนครับ
จ้า
แม่นคันเฮาสิว่าไปนั่นมันก็สิเฮาบ่ได้นั่งอยู่ในอันลอตเตอรี่เพิ่นที่เพิ่นโคเลโคเลเนาะ
จ้า
เฮาก็เว้าไปตามหลักการ ความเป็นจริงของมันที่ว่าความเป็นจริงที่มันสิเป็นไปได้ แต่เฮาก็เล่นตามสูตร ที่เฮาเคยเฮ็ดมา
ค่ะ
เออมันก็ได้ตัวนี้มาออกมาเฉลยออกมาแล้ว เนี่ย
กะก็ลอง
ได้แปดห้าแปดศูนย์
ลอง แปดห้าแปดศูนย์
แปดหกแปดเจ็ดมันสิมีอยู่สี่คู่นี่ล่ะ
แปดศูนย์แปดห้าแล้วก็แปดหก
แม่นเลขติดแปดเนี่ยคือ
แปดเจ็ด
ติดติดติดหลักแปดเนี่ย
ค่ะ
อืมมันสิมีอยู่สี่คู่
มาบน
แล้วก็
จ้า
เออแต่ว่าตัวที่ผมมักหันเลขนะที่ว่าผมคิดว่าเน้นกว่าหมู่ก็คือแปดหก
แปดหกโอ้งวดที่แล้วดังอยู่ได้แปดหก
แม่นบ่อันนี้บ่รู้เด้อเนี่ยจักดังบ่ดังเพราะว่าบ่รู้แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดไปตามที่เฮาเคยเฮ็ดมาเนาะ
จ้า
โอเคแล้วก็เลขมันมีวิ่งแปดกับวิ่งหนึ่งเนาะ
จ้า
บัดนี้ติดหนึ่งหันมันสิมีอยู่สามคู่เลขติดหนึ่งน่ะ
จ้า
ที่ผมเฮ็ดออกมาน่ะ มันสิมีหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดจ้า
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์ค่ะ
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าจ้า
แม่นแต่ว่าตัวนี้ส่วนมากสิเป็นล่างเนี่ย
โอ้ เน้นล่างเนาะค่ะเนาะ
แม่นขั้นติดหนึ่งสิเน้นล่าง แต่ว่ากระบวนล่างคือกันละลักษณะเดียวกันบ่ยาก แต่ว่า คือเก่า
ค่ะ
เออคือเก่าเพราะว่าตัวนี้ส่วนมากมันจะมาล่าง เอองวดก่อนก็ออกเก้าศูนย์ก็มันมาลักษณะนี้ล่ะ
มาล่างบ่จ้ะ
แม่นมันมาล่างมันออกเก้าศูนย์ล่าง แต่มันสิเป็นหลักหน่วยแต่ข่อยเฮ็ดมันเสียเฮ็ดได้หลักสิบเออ
อืม ค่ะ
เออแต่ว่ามันพลิกผันได้ของมันเนี่ยแต่ว่าก็มางวดวางวางมาออกเก้าศูนย์ก็เข้าเนี่ยเลขวิ่งนะครับเออมันได้มันได้เก้าศูนย์เนาะมันแต่ว่าส่วนมากสิเป็นล่าง
ค่ะ
แต่ว่าตัวข้างหน้านี่หลักแปดนี่แปดกับหนึ่งเนาะแปดส่วนมากมันจะเป็นบุญส่วนมากสะส่วนมาก
ค่ะ
ประมาณนั้น
บัดนี้สามตัวเลยค่ะอาจารย์
สามตัวนะบอที่ผมคาดการไว้แล้วก็ผมเฮ็ดไว้นี่ก็คือหนึ่งแปดหก
หนึ่งแปดหก
แมนหนึ่งแปดหก
ค่ะ
อันนี้เขาก็ลองลองเบิ่งเลขสามตัวเพราะว่ามันดูดแล้วมันก็บอกไปเขาดอกมีแต่ไก่เคียงวีแต้มหนึ่งไปจังซี่แต่ว่าเขาก็ซื้อไว้เออ
ค่ะ บัดนี้
อันนี้เขาก็บอกไปครับ
มีหางเดียวบ่ค่ะ
แม่นหางเดียวคันนั่นก็สีอันสีดังเนาะอีกตัวหนึ่งก็ติดศูนย์ก็
ค่ะ เอา
ห้าศูนย์แปดอันหยังไปประมาณนี้แหละห้าแปดศูนย์
ห้าแปดศูนย์เอาล่องไว้เนาะค่ะเนาะ
แมน แมนลองลองไว้ลองไว้สองเป็นอีกตัวหนึ่งซะ
อืมจ้ะ
ห้าแปดศูนย์แมน
จ้ะ
ห้าแปดศูนย์
กันเขานี่คือเขาสามตัวเลยบ่จ้าตรงๆเลยบ่จ้า
ขั้นเขาก็ตรงๆขั้นบอเขาก็อาจจะเขาสองตัวแล้วก็ไก่เคียงตัวหนึ่งจังซี่นะมันสิไปประมาณเนี่ยแล้วแต่โชคบุญวาสนาบัดหาดวงบุญมีวาสนาน้ำกันบัดหามันเข้าหนึ่งแปดหกนี่ละเลข
อืม
อืม เพราะว่า ผมมักหนึ่งหนึ่งแปดหกเลขงวดเนี่ย
ค่ะ โค้งสุดท้ายสิมีอีกว่าจ้ะ
แมน พรุ่งสุดท้ายเดี๋ยวผมสีเช็คเบิ้งแล้วก็ก่อนมือเลขออกมือหนึงไอผมสีทบทวนอีกทีหนึ่งแต่เลขที่ผมมักนี่ก็คือแปดหกกับแปดศูนย์ถูกมักนะแต่ว่ามักไอ้ดีนั่นก็คือหนึ่งแปดหกนะเลขสามตัวนะประมาณนั้น
ค่ะ
ครับ ประมาณนั้นล่ะ แล้วก็เลขติดหนึ่งก็มีอยู่สามคู่หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าเพราะว่ามันมันมันได้ติดพอดีแล้วก็ไปฝันว่าฝันไว้เนี่ยฝันว่าได้เงินเดือนสิบเนี่ยแต่อยู่ไสก็ได้เงินแต่เดือนสิบงวดก่อนเนี่ยฝัน
จ้ะ
ฝันว่าได้เห็นได้สร้างน้อยสองตัวนั่นแล้วมันขาขาขาดข้างหนึ่งแบบเพิ่น
อืม
<coughs> เพิ่นนั่นว่าน่ะ อืมขาขาดข้างหนึ่งมันก็เลยเป็นเก้าเก้าก็บ่บ่รู้ว่า นี่เก้าขาขาดข้างหนึ่งสร้างสองตัวขาขาดหนึ่งสร้างสองตัวก็มีแปดขาขาขาดข้างหนึ่งก็ต้องเป็นเจ็ดแม่นบ่แล้วมันก็เลยมาเข้ากับกับเลขพอดีมันก็เลยเฮ็ดได้เลขเลขวิ่งเจ็ดกับศูนย์ก็เลยไปได้เจ็ดกับเก้าอีกตัวหนึ่งก็เลย
จ้ะ จ้ะ
เออ แต่ว่ามันก็ถืออยู่เออ มันก็ถือเจ็ดเก้างวดก้อนนั่นน่ะมันเก้าบนเก้าล่างเอองวดนี้ก็ได้แปดกับหนึ่งแปดกับหนึ่งว่าเฮ็ดได้ก็แปดห้าแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดเจ็ดอ่าติดหนึ่งก็หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าเนี่ย มันก็สิเข้านี่พอดี เออตรงตรงล็อกพอดีเออถ้ามันมีบุญวาสนาเออคัน
ค่ะ ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
มันมาตาม อ่ามาตามโชค มาตามลาภเฮาที่เฮาเคยเฮ็ดเคยนั่นมันก็คือครับมันบ่เหลือดอก
อันโค้งสุดท้ายนี่สิมีย่อลงบ่จ้า
โค้งสุดท้ายบ่คันย่อลงก็คือก็สิย่อให้อย่างละสองตัว
จ้า อืมค่ะ เดี๋ยวถาโค้งสุดท้ายให้อาจารย์เก่งไว้ดีๆก่อนเนาะใกล้มือเลขออกนะจ้าเนาะ
แม่น ก็ได้คือกัน แต่ว่าคันผู้ใดมันมีหลักการในการนั้นนี่อยู่คันเฮาซื้อนั่นก็เฮาก็ซื้อจังซี่ก็ได้ซื้อหลายตัวติงซื้อนั่นก็ตัวน้อยคันผู้ใดซื้อเปลี่ยนนะนะมันอยู่กับหลักการเฮาซื้อดิของมันเนี่ย
จ้า จ้า
เออเฮาก็เต็งคันผู้ใดมักเล่นหลายเล่นน้อยอันนี้ก็แล้วแต่บุคคลดอก อันนี้เฮาก็บ่ได้ห้ามกันเออตามงบตามอันนี้เฮาเฮาก็เบิ่งเอาค่อยๆเบิ่งไปนั่นนะ
จ้า พิจารณาเบิ่งนะจ้าเนาะ
เออ ครับครับคันสมมุติว่าผมให้เลขติดแปดนี่มันมีสี่คู่แม่นบ่ว่าผมเน้นให้แปดแปดหกกับแปดศูนย์นั่นแหละเฮาก็ตำตัวนี้เอา
จ้า
อืม
ค่ะ
ตัวนี้แปดหกเป็นตัวติงแปดศูนย์เป็นตัวรองแปดห้าแปดเจ็ดจังซี่เฮาก็เป็นตัวกันไปสินะเฮาเล่นตามแบบบ้านบ้านบ้านเฮาเนาะ
อืม
ครับ
ค่ะ
อืมประมาณนั้น
โอ้
เขาเจ้าเว่าเขาเจ้าจุ่มอยู่อะนะ
ถูก ถูกบ่อยจนเขาไม่ขายให้เลยแหละครับเซียนครับ
แม่น พูดแล้ว
ขนาดนั้นเลยบอกครับนี่
แล้วก็ว่าอั้นเนาะท่านว่าเลขเก็ดเก่ามันอั้นเนาะท่านก็โอ้ยเพิ่นซื้อสิซื้อหลายอย่างเนาะซื้ออันละห้าตัว10ตัวนี่ละเขาเจ้าซื้อก็ได้
ครับผมก็เป็นแนวทางเนาะเซียนเนาะ
แม่นครับมันก็เป็นแนวทางมันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ มันเป็นเรื่องธรรมดา มันเป็นแนวทางที่เฮาความหวังคือว่าล่ะเนาะความหวังคือเออคือคนนำบ้านๆเฮาคนเฮาอยากประทานมันได้ช่วยเหลือได้คือว่าล่ะแต่ว่าก็ฝากที่แต่ว่าก็คอยพิจารณาแล้วก็ติดตามเบิ่งวิเคราะห์เบิ่งเออ
ครับ ครับผม
ว่า เออ ก็วิเคราะห์เบิ่งช่วยกันไปไปนำแล้วก็ให้เบิ่งให้เบิ่งเจ้าของนำหั่นล่ะ
ครับ
เออเออเบิ่งตามงบนำนั่นล่ะ
ครับผมก็เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ
ก็ แม่นคันสุคันยามมันถือก็คือว่าล่ะคันยามมันถือมันก็เข้าเข้าเข้าบางเที่ยมันก็มีเข้ามีออก
ครับ
ก็คือว่าล่ะมันเป็นแนวทาง อันนี้เฮาบอกเป็นแนวทาง
ครับผม
แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการดูนั่นล่ะ
ครับ
ประมาณนั้นล่ะ เนาะ
ครับผม ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับของ CNA นะครับ FC ครับผม เอาอย่างไงแคปหน้าจอไว้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ